เพคะ
ครูเพลงยังไม่มาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก็มาเพคะองค์หญิงใจเย็น
เป็นไรพระองค์ท่าน เห็นหงุดหงิดหงุดหงิดจังเลยสองสามวันนี้เป็นอะไรนักหนาไหนพูดดิ
มันจะไม่หงุดหงิดได้ไง สอนร้องเพลงกันมาเจ็ดแปดชั้น เอื้อมเนี่ยยังไม่ถึงเลยห่างกันเป็นวาเลย
แค่ม่านเนี่ยนะ
ก็
ไม่มีปัญญาเลย
เจ็ดชั้นน่ะ
โอ้เห็นเรื่องจริงเกงยีนมึงยังฉีกขาดเลยบิ๊กเอ้ย
มันปลดง่ายกว่า
เอางี้วันนี้พระองค์ท่านอยากทำอะไรทำเลยเดี๋ยวเจ๊โบผมฉันชวนคุยออกมาข้างนอก
นี่ เฮ้ยแล้วนายอยู่วะเนี่ย
ไม่รู้น่าจะไม่อยู่มั้งวันนี้
อยู่สงครามไม่อยู่แน่เลย
ไม่น่าจะอยู่ไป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 เข้าไปก่อนเดี๋ยวหญิงรอนาน
เชียงทองอยากร้องเพลงแล้วนะเนี่ย
ๆร้องกับหม่อมฉันก่อนไหม
เข้าไปเลยนะ
เข้าไปเลย
จัดการให้เลยนะ
ได้ได้ได้
หม่อมฉันอยากฟัง
ครูเพลงยังไม่มาสักทีเลยทำไมมาช้าจังเลยก็ไม่รู้
เดี๋ยวหม่อมฉันร้องให้ฟังก่อน
เชียงทอง
อ้าว
ครูมาแล้ว ป้า
โอ๊ยเรียกซะแก่เลย
อ๋อยาย
อ่ะ
นี่ เชียงทองเป็นไงรอครูนานไหมเนี่ย
ก็รอนานแล้วนะสิ
ก็ครูเนี่ย มันติดภารกิจนิดหน่อยถึงมาช้าแล้วเพลงเมื่อวานเนี่ยที่สอนเนี่ยยังจำได้หรือเปล่า
จ้ะ จำได้สิจ้าครูจ๋าทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ
วันนี้ พ่อขุนเครือไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่จ้ะ
จริงอ่ะ
จ้ะ
เจ๊โบ
อะไร
ออกมาข้างนอกนี่
ออกไปไม่ได้จะอยู่กับองค์หญิง
ก็เดี๋ยวเขาไม่มีสมาธิ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
มันถึงท่อนสำคัญแล้วแกออกมาข้างนอก
เดี๋ยวเจ๊ค่อยเข้ามาใหม่
อย่าทำอะไรนะ
อย่ามาไร้สาระ
แม่จะทำอะไรล่ะ
ไม่ทำเลย
ออกมาอย่ามาไร้สาระเร็วๆครับ
จ๋าครู
เป็นโอกาสดีแล้วนะที่เราเนี่ยจะได้ใกล้ชิดกันวันนี้
มาเร็ว
ได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวลองซ้อมเพลงเมื่อวานนี้ก่อน
จ้า
นั่งรอ
อย่าผิดนะ
ไม่ผิดแน่ๆนะครูไม่ต้องดูเนื้อก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเปิดดูก่อน
โอ้เจ๊โบเธอไปไหน
นี่ ไม่มีใครอยู่แล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ร้องให้เพราะนะ
เป็น เด่นงามกลางเดือนสิบสอง
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับ
ของอะไร ท่วมนองติดของกันท่า
เสียงเพราะล่ะ
พร้อม
เชียงแส
ที่สุด
สอนมั่งสิ
น
อยากร้องเพราะแบบนี้
โค้งกลางกลางระวัง คงแดง ไอ้บ่เห็นหน้า แฟน ปิดแดนปิดรักทำไม
ตอบทำไมอ่ะ
เหตุจังใด หัวใจเรียกน้อง
จำได้ไหมล่ะมั้ง
คำคืนก็ยืนจ้องมองเบิ่งโค้งไหล ล่อง ใจหายอะไรเจ้าครูหยิบอะไร
โอ้ คงหูยอดชู อยู่ใส และเงียบเหงา จังใด ฉันใน บ่ส่งข่าวมา
ปล่อยเขาปล่อยเขาอย่าไปรบกวน
ให้อยู่ฝั่งไทย
จ้ะ
อธิปไตยเสรี
พลังเสียงสุดยอด
อยู่ดีกินดี อุดมไปด้วย ข้าวปลา
โอ้ยอยู่
ไม่ได้อยู่ใกล้มาหลายวันแล้ว
ปล่อยเขา
คือทอดไอ
พอไหม
ทำไมเวียงจันงออย่างนี้เรา
พอไหม
เอื่อยมา ก็เหมือนตา ตา บาน โอ้ หากบุญ
เอาเข้าแล้วไง
ฟังซ้ายฟังขวา คืนดีคงมี
อะไรพลุงพลังเต็มหัวไปหมด
สุขสันต์
โอ้ แม่เอ๋ยช่วยเป็น
เปล่า
พยานหนุ่มไทยกับสาวเวียงจันทน์ ฮักเคียงฮักมัน บ่ลืม
ร้องเพราะ
เหตุจังใด หัวใจเดือดร้อน
เออลอยหน้าไป
คำคืน ไปยืนจ้องมอง
จ้ะ อุปกรณ์ภูหลุด
บักโมงไหล ใจหาย
โอ้
เขินจังเลย
คงหูยอดชู อยู่ใส แหลงนี้เหตุงานจังใด
เจ๊โบ
ฉันใน
แล้วเงินเดือนเมื่อไหร่จะออก
บ่ส่งข่าวมา อายอยู่ฝั่งไทย อธิปไตยเสรี อยู่ดีกินดี อุดมไปด้วยข้าวปลา
เพราะจัดอะ
เวียงจันทน์
นี่ลูกศิษย์นะเนี่ย งานผู้ ร้องไหมล่ะ
จ้าเอ๋ ลูกตาฝาดไหมวะเนี่ย โอ้ หากบุญ นี้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคืนดี คงมีรักรวมสุขสันต์
คุณเครื่องคุณเครื่องไม่อยู่
แม่ ช่วยเป็น
เขาไปไหนเขาไปไหน
หนุ่มไทยรักสาว เวียง
พอไหม
จันทน์
รักเดี ยวรักมัน
นคร ลงนคร
บ่ลืม
โอ้ยก็เขินนะสิ
ด้วยความบริ
เดี๋ยวขอกอดหน่อยกอด
ร้องสไตล์นี้คือ
เชียงทอง
นี่เรียนแค่สี่เดือนนะ
ผลสุดท้าย
นี่
สี่เดือน
ราชบุตรคำภู
ไม่นึกเลยว่าเนื้อตัวจะอุ่นขนาด
เฮ้ย
ถ้าเจ๊โบอยากร้องทองงี้
นี้แหม ครูอยู่ใกล้เนี่ย
ได้
คงเป็นวันนี้วันเดียวจริงๆ
วันนี้เดี๋ยวร้องเอาแล้วก็คืนน่ะ
นะมุกขอหอมแก้มหน่อยนะ
ใช่
เชียงทองเฮ้ย
เสียงไม่ได้ทำ
พี่เอาพี่
มันได้ร้อง
นายพี่มานี่เร็ว เร็ว
พ่อ
เชียงทองเฮ้ยน้ำลายยืดแล้วเร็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 ว
เออเออเออ
เชียงทอง
โอ๊ยตายแล้ว
เชียงทอง โอ้ยเดี๋ยวก็
มีช็อตเองด้วยนะ
ขาย
ตายแล้ว
เหนื่อยเหมือนเหนื่อยเลยช็อตเอง
ตายแล้วพ่อโบหญิงเป็นอะไรเนี่ย
เชียงทอง
พง
เป็นอะไรอ่ะ
ไปทำอะไรคุณอ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำแล้วก็ชักปากเบี้ยวปากแบกตาป้อนหูกลางได้ไงล่ะ ไปทำอะไรเขา
แค่โอบไหล่นิดเดียวเอง
น่ะ
ฮะ
โอบแค่นี้โอบโอบไหล่อย่างเงี้ยแบบเนี้ย
น่ะภู เออ
บ้าไงบิ๊กมึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
โอบให้ดูโอบแบบนี้
จ้าเดี๋ยวคนก็รู้ว่ามึงอะไรกูเป็นอะไรกัน
เออ
มึงน่าสัมผัสมาก นี่
ไปทำอะไรเขา
ทำแค่นี้เอง
นันภูเออเชียงทองไม่ได้เป็นอะไรจริงๆนะเมื่อกี้ล้อเล่นใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่องค์หญิงเขาล้อเล่น
ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆจ้ะ
เชียงทอง
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเชียงทองอะนะยังจะอ๊อก
เชียงทอง
โอ้และแล้วความจริงก็หนีจริงไม่พ้น
เชียงทองเป็นง่อยแล้วพงท่าน
ราชบุตรคำภูจะยอมรับได้หรือไม่ครับ
แม่สาวงามเมื่องายทั้งหน้าเสียดายไม่น้อย หน้าตาสดใส ร่างกายหงิกง่อยจำเป็นต้องถอย ถอดท้าย แม่นางฟ้า ขาหักจำต้อง
นะภู
สลัด รักใคร
น้อง
ว่า ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ
เจ๊โบยังเป็นด้วยคนไหมเนี่ย
พี่ เป็นข้อขาหัก
ฟังคำพี่
ขารีบไปขาหัก
เป็นง่อยด้วย
มาที่จุด ใจ น้องมันสุด จะเจ็บ มันปวดร้าวหนาวเหน็บ เหมือนได้ เสพ พิษร้าย
น่าสงสาร
เรือนร่าง น้องชำรุด
เชียงทอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำร้ายตัวเอง ใจ ประดุจ เรียมทอง
อ้าว
รักพี่หนึ่ง ไม่มี สอง อยากให้รักน้อง สลาย ที่ตัดใจ สายสวัสด น้องคงต้องขาดใจตาย แม่พู แม่พูเชียงทองรักแม่พูนะ
เชียงทอง
แม่พูอย่ารังเกียจเชียงทองเลย
เจ้าหลอกข้าทำไม เจ้าเห็นข้าโง่อย่างนั้นเหรอ เจ้ามีร่างกายพิกลพิการแบบนี้ ทำไมไม่บอกกับข้าตรงๆตั้งแต่ทีแรก เชียงทอง ข้ายอมรับนะ ว่าครั้งแรกที่ข้าพบเจ้า มันเป็นรักแรกพบ ข้าหลงรักเจ้าจนหมดหัวใจ แต่ตอนนี้ความรักมันเปลี่ยนแปลง กลับกลายเป็นความสงสารความเวทนาของเจ้า
แม่พู
เจ้าหลอกข้าทำไม
พี่เชียงทองเป็นอะไร
เชียงทอง ข้าไม่สามารถรับเจ้าได้แบบนี้